โอเคครับ อันนี้ตัวเดิมนะครับ อยู่ลิงก์นี้เนาะ ก็ที่มีปัญหาถ้าดูคร่าวๆเลยครับ ตัวนี้ตัวเก่าเนี่ย เอาเมาส์ไปทัชแล้วมันไม่ขึ้น pop up นะ มันไม่ขึ้น tooltip นะครับ เนี่ยขึ้นแล้วพอโยกเมาส์ไปก็หาย เพราะว่าไอ้อำเภอเนี่ยมันลงมาบังนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวกำลังจะอัพขึ้นไปตัวล่าสุดเนาะ บอก original file คุณใหญ่เกินไปอ่ะ คุณต้องการไหม ต้องการ มีอยู่แล้ว ทับไหม ทับเลย ใจถึงอยู่แล้ว Data Source เป็นแบบ Live นะครับ ก็คือมันจะดึงตรงที่ฐานข้อมูล อาจจะมีdelay บ้าง 15 นาทีนะครับ เป็น cache มัน pause คลิปดีไหม โอ้จะเสร็จแล้วมั้ง pause คลิปดีกว่ามั้งอ๋อไม่ต้องแล้วมั้ง เดี๋ยวเลื่อนไปดูอ้าวมันไมโครโฟนไม่ได้เสียบนี่หว่าอินเทอร์เน็ตล่ม อ้าวครับ อัพรอบ2ได้ฮะ มันเขียนว่า publishing complete นะฮะ preview different device เอาไม่ให้ ไป ดู data source ต่างๆนานาครับ modify วันนี้ครับ 9:20 โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมาก เข้าไปดู dashboard แต่ละอันครับ ทัดได้แล้วครับ จากต้นคลิปใช่ไหม ที่มันจับไม่ได้นะครับ อันนี้ก็พับได้แล้ว ได้ อันนี้ได้แล้วครับ โอเคนะครับ